เรากำลังจะล่องผ่านภูเขาไฟ Mount Edgecumbe นะครับ โดนเมฆปกคลุมไว้หมดแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเรือเจอคลื่นหนักมากครับ เรือกระโดดหนักมาก ทำให้เห็นแสงเหนือ มีธงชาติไทย พี่แหม่มครับพี่แหม่ม
สวัสดีค่ะคุณเดิง
ไทย Alaska Kitchen ครับ อ๋อมีการตรวจ
BEC มีเจ้าหน้าที่กรมอนามัยมาตรวจทุก 3 เดือน
นี่สั่งเป็นพะแนงครับ เดินกลับเรือครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหนึ่งมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับ ตอนนี้เรือของเราจอดอยู่ที่ ท่าเรือเมืองซิตกาที่ Alaska สหรัฐอเมริกานะครับ อากาศหนาวครับ ข้างนอกตอนนี้ไม่มีแสงแดดเลย เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเรือเจอคลื่นหนักมากครับ เรือกระโดดหนักมาก รู้เลยว่าหัวเรือมันแบบเชิดขึ้น แล้ววันนี้มีฝึกซ้อมสถานีฉุกเฉินคนที่ถือการ์ดแดงด้วยครับ ผมถือการ์ดเขียวอยู่ฝั่งกาบขวาเรือนะ เขาก็จะฝึกซ้อมทีละฝั่ง แล้วแต่สัปดาห์ ตรงนี้ก็จะมีทัวร์ น่าจะพายเรือคายัก มีคน เดี๋ยว plan ของเราวันนี้จะ ไปที่ Totem Park นะครับ ไปเดินทางเดินธรรมชาติแล้วก็ ไปร้านอาหารไทยครับ แต่เดี๋ยวอาจจะไปร้านอาหารไทยก่อนนะ หาอะไรกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินทางเดินธรรมชาติกัน เมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการแจ้งเตือนพายุสุริยะครับ แล้วก็แม่เหล็กโลกค่อนข้างจะเปลี่ยนไป ทำให้เห็นแสงเหนือ บ่อยมาก แต่ว่า มัน ประกอบว่าเราอยู่กลางทะเลแล้วเมฆมันเยอะ มันก็ทำให้ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ ต้อง มองต้องใช้กล้อง วิดีโอหรือว่ากล้องโทรศัพท์เนี่ยเป็นโหมดกลางคืนนะครับ ถึงจะมองเห็นแบบแค่เขียวๆลางๆเท่านั้น แบบลงมาจาก ใต้ก้อนเมฆเสียดายมาก เดี๋ยว อาจจะมีมาให้เห็นอีกถ้ามีมาเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ดูห้องน้ำสาธารณะเขาทำน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถบัสเข้าไปในตัว downtown เมืองนะครับ เฮ้ยนี่มันเป็นแบบแกะสลักจากไม้นะเนี่ยสวยมากเป็น นกอินทรีนะ โคตรสวย โคตรเข้ากับหมวกอะ รอบๆตรงท่าเรือก็จะมีร้านขายของที่ระลึกครับเหมือนกันทุกท่าเรือ มีหมี คิดซะว่ามาเที่ยวกับผมนะครับ เรือเราจอดตั้งแต่ 8 โมงถึง บ่าย 4 โมงนะครับ เราไปขึ้นรถบัสเข้าไปในตัวเมืองไป downtown เนี่ยก็จะมีป้ายบอกว่า Shuttle to Downtown ฟรีนะครับฟรีรับส่งจากท่าเรือไป downtown นี่ขึ้นบัสตรงนี้ไปนะครับ
What I thought you meant by there's enough room. No.
ขึ้นมาคนแรกๆ เพราะว่าอีกคันเต็ม เหมือนรถโรงเรียนเมืองนอก เราจะใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือไป downtown เนี่ยน่าจะประมาณ 10 นาทีนะครับ โดยรถบัสรอบๆข้างทางเนี่ยก็จะเห็นเป็นบ้านเรือนแล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นทะเลครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำประมงกันครับที่นี่ ที่นี่จะมีวัฒนธรรมของรัสเซียเก่าๆด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมเมืองแป๊บนึงด้วย ที่นี่แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีสำหรับลูกเรืออีกแล้ว ทุกท่าเรือของ Alaska ดีมากทุกห้องสมุดสาธารณะเนี่ยก็จะมี Wi-Fi ให้ลูกเรือได้เล่นกันนะครับ ระหว่างคนยังไม่มาเนี่ยผมให้ดูนะ นี่เขามีทางออกฉุกเฉินตรงนั้นนะ แล้วกับดูตรงหน้าต่างตรงนี้ที่เป็นทางออกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ข้างหลัง ทางออกฉุกเฉินเยอะมาก นี่ขนาดเป็นรถแบบไปตรงนู้นอีกทางหนึ่งขนาดเป็นรถบัสแบบรถไม่ได้รถทันสมัยนะรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นต่อท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์ด้วย เมืองซิตกาเนี่ยเป็นเมืองหลักที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติในรัฐ Alaska ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีประชากรทั้งเมืองอยู่ที่ 8,400 คนครับ มีพื้นที่ของเมืองทั้งหมดเนี่ย 12,470 ตารางกิโลเมตรครับ รวมพื้นที่ทางบกและทางทะเลนะ เป็นระบบการปกครองแบบเทศบาลเมืองครับ ก่อนที่ประเทศรัสเซียจะขาย Alaska ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยซิตกาเคยเป็นเมืองหลวงของอาณานิคมรัสเซียด้วยครับ แต่เป็นเมืองหลวงในแถบทวีปอเมริกาเหนือนะ ในด้านธรรมชาติและภูมิประเทศเนี่ยซิตกาตั้งอยู่ในเขตป่าฝนแบบชายฝั่งครับ อุดมไปด้วยธรรมชาติ มีภูเขาป่าไม้น้ำตกและอ่าวหลายแห่งครับ สัตว์ที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือหมีดำ นากทะเล วาฬ และนกอินทรีหัวขาวครับ และเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักดูนกและนักตกปลานักปีนเขาครับ ด้านสภาพอากาศเป็นแบบชายฝั่งทะเลเย็นชื้นครับ มีฝนตกชุกตลอดปี โดยเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงต้นฤดูหนาวครับ อุณหภูมิช่วงฤดูหนาวจะอยู่ที่ 0-6 องศาครับ หิมะตกในฤดูหนาวแต่ไม่มากเท่าพื้นที่ในแผ่นดินใหญ่ของ Alaska ครับ การคมนาคมไม่สามารถเดินทางโดยรถยนต์เข้าเมืองได้โดยตรงครับ ต้องเข้าทางเรือหรือเครื่องบินเท่านั้น สนามบินหลักก็คือ Sitka Rocky Gutierrez Airport แล้วก็มีเรือเฟอร์รี่ของ Alaska Marine Highway เชื่อมต่อกับเมืองอื่นๆครับ ด้านเศรษฐกิจ รายได้หลักมาจากการประมงและการแปรรูปอาหารทะเลครับ โดยเฉพาะพวกปลาแซลมอน ปลาฮาลิบัต แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การบริการสุขภาพและการศึกษา และมีท่าเรือสำราญที่รองรับเรือสำราญในช่วงฤดูร้อนด้วยครับ ผู้คนในซิตกาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างใกล้ชิดธรรมชาติมากๆครับ เช่นการตกปลาล่าสัตว์ปลูกผักในเรือนกระจก และส่วนใหญ่ก็ทำงานในภาคบริการ การประมง การท่องเที่ยวและการศึกษาครับ คือจะได้ความรู้สึกของชุมชนขนาดเล็กทุกคนรู้จักกันและก็ช่วยเหลือกันในท้องถิ่นครับ ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้น ส่งผลต่อแนวชายฝั่งและสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มีโครงการศึกษาและปรับตัวเพื่อรับมือเกี่ยวกับปัญหานี้ครับ เช่นการป้องกันชายฝั่ง การเกษตรที่ยั่งยืน ในเมืองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่าครองชีพสูง การเดินทางเข้าออกก็จำกัดครับ ต้องใช้เครื่องบินหรือเรือเท่านั้น แล้วก็สภาพอากาศครับ ชื้นตลอดปีครับ ฝนตกบ่อยมาก ภายในเมืองเนี่ยจะมีวัฒนธรรมของรัสเซียเก่าๆเยอะมากครับ เราจะเห็นได้จากพวกร้านค้าที่ขายของเกี่ยวกับงานฝีมือต่างๆ ที่เนี่ยจะดังเรื่องปลาฮาลิบัตมากๆครับ ปลาฮาลิบัตเนี่ยมันตัวใหญ่มากครับ เท่าคนเลยนะ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะแน่นมาก เราก็จะถึงท่ารถที่รับส่งจากเมืองไปยังเรือแล้วนะครับ เวลาไปเที่ยวแล้วก็ต้องกลับมาที่ท่ารถนี่ครับ เพื่อไปกลับไปยังที่เรือนะ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ 10:36 ร้านอาหารไทยเปิด 11 โมงนะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่ห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดมี Wi-Fi เล่น ตรงนี้เขาจะมีขายทัวร์ด้วย แต่เขาจะตั้งเป็นบูธแบบนี้นะ เขาไม่มีการมาชาร์จผู้โดยสารนะ ไม่ใช่แบบมาลุมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะ ถ้าเห็นฝั่งแคริบเบียนอะที่ผมถ่ายให้ดูแบบ ลงไปถึงปั๊บชาร์จชาร์จชาร์จแบบเข้าไปลุมอย่างเงี้ย อันนี้ดีมากเลย ใครอยากไปทัวร์ไหนก็ดูตามป้ายแล้วก็เข้าไปติดต่อเลยโคตรดี ถึงห้องสมุดแล้วครับ นี่ Sitka Public Library นะ หนังสือโคตรเยอะ แบบเยอะมาก เดี๋ยวเราหาที่นั่งใช้อินเทอร์เน็ตครับ เดี๋ยวมาใช้อินเทอร์เน็ตห้องสมุดเทรดนิดหน่อยครับวันนี้ที่ผมเทรดเนี่ยเป็นของ Binary นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราเวลาเทรดเนี่ยผมก็เปิดสัญญาณนำทางขึ้นมาแบบนี้ครับเราไม่ต้องวิเคราะห์เองแล้วครับเดี๋ยวนี้ตรงไหนจังหวะดีๆเนี่ยสัญญาณจะแจ้งเตือนแล้วก็มีลูกศรขึ้นหรือว่าลงนะครับเราก็แค่กดตามลูกศรขึ้นหรือว่าลงเท่านั้นเองครับวันนี้จังหวะค่อนข้างจะดีครับผมเข้าออเดอร์ไปแล้วพอร์ตผมใหญ่นะครับผมสามารถลงในออเดอร์ที่สูงได้คือมันดีมากๆครับเราไม่ต้องวิเคราะห์กราฟอะไรเองเลยทำตามสัญญาณเท่านั้นเนี่ยวันนี้ 6,800 กว่าบาทเลยครับดูใครอยากศึกษาเนี่ยมีลิงก์กลุ่มอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปข้างล่างนี้เลยครับในกลุ่มก็จะมีโค้ชไลฟ์สดสอนฟรีตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับสมัครเปิด Account วันนี้รับสัญญาณฟรีช่วงหนึ่งด้วยครับใครที่กดลิงก์แล้วแล้วเข้าไม่ได้ให้ไปที่มุมบนขวามือที่จุด3จุดครับแล้วก็หลังจากนั้นให้เลือกเปิดในเบราว์เซอร์ครับ เดี๋ยวออกไปร้านอาหารไทยครับ ร้านอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวข้ามถนนไป เอ้เมื่อสัญญาที่แล้วถ้าใครเคยดู ตรงนี้ยังเป็นแค่ซุ้มเองครับ ตอนนี้เป็น truck ละ เป็นรถนะมีธงชาติไทย กับธงชาติอเมริกา พี่เขาชื่อแหม่มครับ ได้แฟนเป็นคนที่ Alaska เนี่ยแหละไทย Alaska Kitchen ติดต่อได้ติดต่อได้ ใครมาแถวเนี้ยก็อยู่ตรงเนี้ยเยื้องกับห้องสมุดที่ซิตก้านะห้องสมุดสาธารณะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่พี่แหม่มครับพี่แหม่ม
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
ไทย Alaska Kitchen ครับ ฝากร้านหน่อยครับ ฝากเพจหน่อย
ฝากร้านค่ะ มาได้เลยค่ะ พูดไม่เป็น <laughs> มาเที่ยว Alaska ต้องมาแล้วกัน
เพ จชื่อไทย Alaska Kitchen เหมือนกันนะฮะในเพจ Facebook
ค่ะ ใช่ใช่
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างพี่
แต่ว่ามีเมนูพิเศษให้คุณหนึ่งนะ
จริงเหรอ
มีทำแหนมเนื้อจะกินไหม
กินกินกิน
มีลูกโดดพริกสดด้วย
กินกินขอเข้าไปถ่ายข้างในได้ไหม
ซื้อมา DEC เพิ่งมาตรวจเนี่ยแหละ DEC นั่งอยู่พิเศษเลยเข้ามาตรวจครัว
จริงเหรอ
อยากดูก็แอบแอบเข้าไปดูดิ
จริงเหรอ อ๋อมีการตรวจ
DEC มีเจ้าหน้าที่กรมอนามัยมาตรวจทุก
มี
3 เดือน
โอ
วันนี้โชคดี
้ ดี
<laughs> กรมอนามัยเขาจะมาเช็คอุณหภูมิ
เออเออเออ
ไก่เกยแล้วทอดได้มาตรฐานไหม อันนี้ที่อเมริกาเขาตรวจเข้มมากเลยมาทุก 3 เดือน
แล้วดีไหมดีไหมผ่านไหม
ก็ผ่านปกติค่ะ ของเรามาตรฐานของเราแพง
อืม <laughs>
เนี่ยตรวจอุณหภูมิทุกอย่าง
นี่มีเพื่อนเพื่อนมือเปียโนมากิน
เนี่ย EC
Hey, how you doing?
come first time
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟนพี่เขานะ
พะแนงเนาะ
ผมสั่งพะแนงไก่ไป ขอดูในถังหน่อยนะ
อะไรนะ
ขอดูน้ำ
เก็บก่อนเลย
นี่ในนี้ก็มีแบบบริการน้ำด้วย น้ำเปล่า2 ดอลลาร์ น้ำแป๊บแบบน้ำอัดลมก็5 ดอลลาร์ ขายจนรวยแล้ว พี่แหม่มเป็นคนจังหวัดอะไรนะ ยังไม่แนะนำเลย
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษใครอยู่ศรีสะเกษนะ
ศรีสะเกษกันทรารมย์
กันทรารม
ค่ะ
นี่มีทั้งเงินสดทั้งแตะบัตรได้นะ นี่มีสลัดโลบ้านเราที่นี่เขาไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีเขาเป็นสลัดจาน <laughs> แล้วก็มีชีสมีอะไร
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
มีเพื่อนสั่งพะแนงกับข้าวเหนียวมะม่วงมานะ <laughs> เพื่อนมาเวโนจากเม็กซิโก นี่สั่งเป็นพะแนงครับ เป็นไก่ทอดแล้วก็เอามาใส่พะแนงนะแล้วก็เป็นข้าวอัญชันนะครับ ของเพื่อนเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
So good. More milky.
อือฮึ อืม
It's like a soup.
ก็เป็นร้านขายของ gift shop อะไรเงี้ย นี่เป็นโบสถ์
Yeah. Do you want to go in?
เนาะ ยุ
No.
ร้านขายของพวกแบบ วัฒนธรรม Alaska เยอะมาก ฝนตกว่ะ วันนี้ไม่น่าจะได้ไป อุทยานไอโทเทมพาร์คแล้วครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็หมอกหนามาก แล้วเพื่อนบอกว่า มันมีหมีอ่ะ คนมันไปน้อยแล้วหมีออกมา อันตรายครับ เดี๋ยวถ้ารอบหน้าถ้า อากาศดีเนี่ยมีแสงแดดเนี่ยคนไปเยอะเดี๋ยวผมพาไปอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินชมรอบเมืองก่อน ไม่มีฝนตกลงมา นี่เป็นรถไปรษณีย์บ้านเขานะรถขนส่งไปรษณีย์ ก็ถ้าเทียบกับ บ้านเราก็เป็นไปรษณีย์ไทยอ่ะนี่เป็น United States ตรงนี้เป็นธนาคารครับ Northrim Bank โอ้อากาศปิดหมดเลยจริงๆถ้าอากาศเปิดนะจะเห็นภูเขาหมดเลยตรงนี้ เป็นภูเขาหมดเลยนะ นี่หมอกมาเต็มหมดเลยครับ เมื่อคืนเรือ ล่องแบบโต้คลื่นหนักมาก ผมดูในหน้าจอช่อง 24 ที่มันเป็นอันเนี้ยรู้เลยว่าเรือกระโดดหนักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นของพวก ขายของข้างทาง น้อยครับเห็นน้อยแบบเนี่ยสองที่เป็นฟู้ดทรัค ที่ร้านอาหารไทยกับตรงนี้สองที่เท่านั้นเอง โซนแถวนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารละ เฮ้ยมี Honda นี่รถบ้านเขาแบบ สะใจดีนะ ดูสเปคที่มันใหญ่ๆเนี่ย ตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถานด้วยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นอนุสรณ์สถานของ นักสำรวจนะครับ ตรงนี้เป็น Alaska Pioneer Home ก็ประมาณว่า เป็นบ้านของ ผู้บุกเบิกอะไรเงี้ย เกี่ยวกับนักสำรวจ คนมาเข้าแถวรอถ่ายรูปกับเสาโทเทมตรงนี้ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งนะครับ เป็นสะพานแขวนข้ามไปอีกฝั่งเมืองหนึ่งครับ อย่างที่บอกว่าพวกแถว Alaska เนี่ยพวกเกาะเล็กเกาะน้อย อะไรเงี้ยเยอะมากแค่ แบบเนี่ยดูดิ เยอะมาก เมฆเยอะมาก หมอกเต็มไปหมดเลยนะ เฮ้ยรถเท่ว่ะ น่ารัก อ๋อ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ อีกท่าหนึ่งที่เป็นท่าเรือของ Tender Boat นะครับ เรือลำเนี้ย ที่รับส่งผู้โดยสารจาก บริษัทเรือสำราญ2บริษัทนู้น ไกลๆตรงนู้นที่จอดลอยลำอยู่ไม่ได้จอดตรงท่าเรือนะ ก็จะใช้ Tender Boat ของเรือเนี่ยหย่อนลงมาเพื่อส่งผู้โดยสารอีกที่หนึ่งนะครับ โอเค ของบริษัทไวกิ้ง ดูร้านอาหารไทยคนเยอะมาก ขายดีครับ เดี๋ยวกลับเรือครับ แต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเรือล่องผ่านภูเขาไฟนะครับ เป็นภูเขาไฟที่ใหญ่มากๆที่ทางออก ตรงอ่าวซิตกาที่ Alaska ตรงนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ แล้วเจอกันบนเรือครับ กลับมาบริเวณท่าเรือแล้วครับ มีเรือมาจอดเพิ่มอีกลำหนึ่งเป็นคลาสเดียวกันในบริษัทคือ Serenade of the Sea Serenade of the Sea เพิ่งมาจอด น่าจะเพิ่งมาจอดสักช่วง 11 โมงเที่ยง เรือเราอยู่นี้คลาสเดียวกันเลย ฝนยังไม่หยุดตกเลย เรือจะน่าจะได้ลุยคลื่นในคืนนี้ เมื่อคืนกระโดดแบบโหยงโยงเลยอ่ะ ไอหัวแดงๆข้างหน้า ผมรู้ได้เลยว่ามันขึ้นมาถึง 5-7 เมตรเลย กระโดดแรงมาก เรือเราจอดอยู่ข้างหลังตรงนี้ เป็นคลาสเดียวกันครับ ขนาดเดียวกันกับลำนี้ ในบริษัทเดียวกัน ทางเข้าก็จะตรวจบัตรก่อนนะ แล้วก็ขึ้นเรือก็จะสแกนบัตรอีกที ใครจะหลบหนีขึ้นเรือนี่ยาก เดินกลับเรือครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 11 องศา เดี๋ยวผมเข้าเรือก่อนครับ แล้วเจอกันตอนที่เรือล่องผ่านภูเขาไฟนะ จะให้ทุกคนได้ดูกันครับ แล้ววันนี้มันหมอกเยอะมาก ฝนน่าจะ ตกนานหรือว่ามันจะหยุดว่าไม่รู้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันบนเรือครับ ตอนนี้เรือออกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะผ่านภูเขาไฟที่ ตรงปากทางตรง เข้าเมืองซิก้าตรงนี้ครับ ภูเขาไฟชื่อว่า Mount Edgecumbe นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ มันเป็นออก เหมือนออกวัฒนธรรมรัสเซียหน่อยครับ เดี๋ยวใกล้ภูเขาไฟกว่านี้อีกนิดเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้าเรือนะครับ พาทุกคนไปดูกันนะ ขึ้นมาดาดฟ้าแล้วครับ โอ้โหหมอกปกคลุมเยอะมาก แล้วก็มีลมแรงด้วยครับ ออกทะเลเปิดคิดว่าน่าจะโดนคลื่น มีเรือไกลๆตรงนู้นนู่นเข้าไปในหมอกแล้ว โอ้ยหนาว หนาวมาก เรากำลังจะล่องผ่านภูเขาไฟ Mount Edgecumbe นะครับ โดนเมฆปกคลุมไว้หมดแล้วครับ มีความสูงถึง 967 เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเลแล้วก็ เคยปะทุครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อ 4,000 กว่าปีที่แล้วเลย ตอนนี้ก็ยังเป็นภูเขาไฟในสถานะสงบนะครับ แล้วก็มีการเฝ้าระวังด้วย โดนหมอกปิดไปหมดแล้วครับ เสียดายมาก เรากำลังล่องออกไป พรุ่งนี้เราจะไปเกาะจอดที่สแกกเวย์ สแกกเวย์เนี่ยจะเป็นเมือง ขึ้นชื่อเรื่อง ภูเขาแล้วก็เหมืองทองนะครับ เหมืองทองโบราณอะไรเงี้ย เรือเริ่มโต้คลื่นแล้ว ถ้าภูเขาไฟเนี้ยปะทุเนี่ยก็จะสามารถเกิดสึนามิได้เลยนะครับ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็พวกลาวาเนี่ยก็จะทำให้น้ำรอบๆเนี่ยเป็นน้ำร้อนหมดเลย แล้ว มันก็จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตด้วยครับ อันตรายแล้วก็มี หน่วยงานที่คอยเฝ้าดูแลระวังอยู่ โดนหมอกปิดปกคลุมไปหมดแล้วครับ แล้วตอนนี้เรือเรากำลังจะล่องเข้าไปในหมอกด้วยครับ ยังไงก็ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ